เดินเข้าหา เจอถีบสกัดไว้ครับเนี่ย ดูว่าดักรอแล้วครับผมแล้วก็หมัดขวาเข้าไปครับนี่อุ้ยแข้งซ้ายสวยครับจังหวะนี้ซ้ายไปอีกทีนึงโอ้โห ได้เลยครับผมนี่ฮะซ้ายไปอีก3ทีติดเลยครับผมโอ้โห สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยไทยฮีโร่และแอดมินทีครับหลังจากที่แอดมินทีลงคลิปการแข่งขันของพญาหงส์กับมิยูนะครับผมในรอบชิงชนะเลิศของ K1 Ring of Venus นะฮะก็เป็นทางของพญาหงส์เอาชนะไปได้นะครับแต่ก็สัญญากับทางผู้ชมไว้ว่าจะนำเอาคลิปการแข่งขันในรอบแรกนะฮะของพญาหงส์ที่เจอกับมิโอะครับคนนี้ครับผมแชมป์ชูต boxing นะครับคนนี้นี่เคยเอาชนะเพชรจีจ้าอมีคุณมาแล้วนะครับในกติกาชูต boxing ครับเดี๋ยวดูกันว่าพญาหงส์เนี่ยเอาชนะเธอแบบไหนครับ การแข่งขันวันนั้นนะครับผมใน K1 Ring of Venus นะฮะเป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์4คนครับต้องต่อยชนะ2ไฟต์ในคืนเดียวนะครับอันนี้เป็นไฟต์แรกที่พญาหงส์เจอกับทางมิโอะก่อนครับก่อนไปรอบชิงนะฮะ อันนี้แอดมินทีก็ยังไม่ได้ดูนะครับผมมาดูพร้อมกันตอนนี้แล้วก็พากย์พร้อมกันสดๆเลยครับเพราะว่าทางคลิปเนี่ยเพิ่งออกมานะฮะ พญาหงส์เดินเข้าไปเตะเจาะยางแล้วแข้งซ้ายไปครับเนี่ยฮะ พญาหงส์ตอนนั้นเนี่ยถ้าที่ฟังสัมภาษณ์มานะครับผมทาง ครูวีรศักดิ์เล็กยิมเนี่ยตั้งใจให้เปลี่ยนมาเป็นมวยซ้ายเลยครับเพื่อมาแก้เกมของนักชกญี่ปุ่นนะครับ ดูฮะทางมิโอเตะมาครับดึงมายังไม่มีจังหวะที่เข้าถึงนะครับ นี่ฮะพญาหงส์ครับผม จันทการมโนบาลนะครับผมอันนี้นี่เป็น ญาติของลิซ่า Blackpink ด้วยนะครับ นักชกไทยของเรานะครับ ยกที่1นะฮะตอนนี้เป็นกติกา K1 นะครับหมัดเท้าเข่าได้แต่ว่าห้ามศอกนะครับแล้วก็ล็อกคอตีเข่าได้ครั้งเดียว มิโอเดินเข้ามาครับโอ้ยดูฮะเตะสวนไปกับหมัดครับแข้งซ้ายสวยเลยนะครับผมสำหรับทางพญาหงส์ฮะ ต้องร่างกายแข็งแกร่งนะครับเพราะว่าต้องต่อย2ไฟต์ในคืนเดียวเลยฮะเพื่อจะได้แชมป์ เตะขามาฮะ เจาะยางขึ้นไปบ้างเหมือนกันครับ พญาหงส์อโยธยาไฟยิมนะครับไปเก็บตัวอยู่ทางค่ายวีรศักดิ์เล็กยิมนะครับในก่อนที่จะแข่งขันไฟสำคัญไฟนี้ครับ หวดซ้ายไปอุ้ยไม่โดนฮะโอ้ระยะยังไม่ได้ครับ ทางมิโอนี่ก็อย่างที่บอกนะครับผมเป็นแชมป์ชูต boxing หลายสมัยครับเคยชนะเพชรจีจ้าอมีคุณมาแล้ว ฝีมือไม่ธรรมดาเลยทีเดียวฮะ เดินเข้าไปแล้วแข้งซ้ายครับนะฮะเข้ามากอดแบบนี้โอ้ยหัวชนกันครับผมโอเคฮะไม่เป็นไรครับนี่ฮะทางกรรมการก็เป็นผู้หญิงด้วยนะครับศึกวันนั้นนี่หญิงล้วนครับ Ring of Venus ฮะ ก็ถือว่าได้รับความตอบรับได้ดีเลยนะครับผมสำหรับไฟนี้ฮะ เดินเข้าหาแล้วหวดขวาไปครับผมโอ้สวยงามครับจับขาออกอาวุธไม่ได้นะครับเมื่อกี้กรรมการที่รีบมาแยกนะครับเพราะว่าเรากติกา K1 จะไม่ให้จับขาแล้วออกอาวุธนะครับ เดินเข้าไปโดนหมัดของทางมิโอะครับนี่ฮะมิโอะเดินตามมาเจอหมัดเข้าไปแล้วตีเข่าครับเนี่ยฮะต้องแยกเลยครับเนี่ยฮะแมนถ้าตีเข่าต่อเนื่องนี่ถือว่าผิดกติกานะครับก็จะโดนเตือนนะครับ เดินเข้าหาอุ้ยโดนเตะสกัดไว้ก่อน ถีบสูงไหมครับ มิโอะวนออกมาทางพญาหงส์ก็เดินลุกไล่เข้าไปครับตอนนี้กาดสูงไว้ก่อนฮะ โอ้แข้งซ้ายไปครับสวยครับผมจังหวะเมื่อกี้เข้าเต็มเต็มตัวเลย เตะมาฮะยังติดอยู่ครับโอ้ย เดินลุกเข้าไปโอ้โดนดักเหวี่ยงซ้ายไปฮะ นี่ฮะมิโอะดูครับสไตล์การชกคล้ายๆกันนะครับเนี่ยโอ้ยเหวี่ยงมาแล้วเดินเข้าไปครับหมัดซ้ายไม่ถึงครับ แต่เป็นซ้ายกับขวานะฮะตอนนี้ต้องรอจังหวะแก้เกมกันดูครับแข้งซ้ายได้ครับโอ้โหออกนอกระยะของหมัดไปนะฮะจังหวะเมื่อกี้ ต้องบอกว่าแอดมินทีก็ดูครั้งนี้ครั้งแรกนะครับหมดยกที่1ครับผมไปฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ยก2เลยครับเพื่อจะได้ความตื่นเต้นเร้าใจนะครับคือรู้ผลอยู่แล้วนะฮะว่าชนะนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนต่อยเนี่ยเป็นยังไงนะครับสูสีแค่ไหนนะฮะแอดมินก็เพิ่งมาดูตอนนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับหวดซ้ายไปครับเบิ้ลไป2ที ทางมิโอก็เดินเข้ามาเตะเคลียร์ขาครับ เจาะยางมาอีกที คิก boxing นี่หมัดเท้าเข่า1คะแนนเท่ากันนะครับขอให้ได้ออกนะฮะให้โดน มีน้ำหนักนี่ก็ถือว่าได้แต้มแล้วนะครับ หวดซ้ายไปโอ้โหไม่ถึงฮะโอ้โหทางมิโอก็ยังกะระยะได้ดีนะครับทางพญาหงส์ต้อง บุกเข้าไปในระยะมากกว่านี้แต่ก็ต้องระวังของเขาด้วยนะครับหนีถีบสูงมาครับไม่ได้ฮะเนี่ยฮะจากไม่เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับผมคือกรรมการจะเตือนนะครับว่าจับขาแล้วออกอาวุธไม่ได้นะฮะหวดซ้ายครับผมเต็มๆแล้วหมัดขวาเข้าไปครับนี่ฮะอู้แลกหมัดกันอยู่ที่ จังหวะนี้มาฮะจับแล้วก็ตีเข่าแยกออกเลยครับ โอ้โหนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับผมสำหรับมิโอะครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าพญาหงส์ทำได้ดีจริงๆครับอีก3คนที่เหลือเนี่ยอันนี้เป็นทัวร์นาเมนต์4คนใช่ไหมครับอีก3คนที่เหลือเป็นญี่ปุ่นล้วนนะครับนี่ฮะแข้งซ้ายไปแล้วหมัดขวาซ้ายมาครับโอ้โหแต่ว่าพญาหงส์วันนั้นคว้าแชมป์ไปได้นะครับ ใครยังไม่ได้ดู รอบชิงเนี่ยก็ไปดูได้นะครับจากมุมขวาบนนะฮะ ไปกดดูได้นะครับแอดมินทำลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะครับลงไว้ก่อนแล้วนะครับ ยังอาจจะดู กังวลทั้งคู่นะครับเพราะว่าต้องระมัดระวังฮะเดินเข้ามาถีบไปแล้วเตะซ้ายอีกทีนึงครับเอาฮะจังหวะนี้โอ้โหต่อยมากเข้าไปทีนึงโอเคครับโอ้โหว่าอย่างไงฮะไม่มีอะไรนะครับผม โอ้ทำได้ดีเลยนะฮะนี่ฮะมันเป็นช่วง การแข่งขันในไฟแรกด้วยนะครับผมในไฟของรอบแรกนะฮะแรงยังมีครับหวดซ้ายไปทีแล้วหมัดขวาซ้ายครับนี่ฮะโอ้โหได้แต้มนะครับผมแบบนี้ฮะเข้าเป้าแบบนี้นะครับ มิโอะก็ถีบกันไว้ครับพญาหงส์เดินลุกเข้าหาถีบเข้าไปครับโอ้สวยครับนี่ฮะถีบแบบนี้ก็ถือว่าได้แต้มนะครับกรรมการก็จะดูว่าโอเคฮะได้มีการออกอาวุธแล้วโดนมีอาการนะอุ้ยโดนเหวี่ยงหมัดมาเหมือนกันต้องระวังเลยนะครับ3 ยกยกละ3 นาทีนะครับพัก1 นาทีนะครับสำหรับทาง K1 ฮะ อุ้ยหวดไปหมุนตัวครับฟาดหมัดไม่โดนฮะนี่เป็นลูกที่ฝึกซ้อมมานะครับผมสำหรับลูกหมุนตัวฟาดหมัดครับเพราะว่าตอนใช้กับมิยูก็ใช้เยอะครับ เดินเข้าหาครับอุ้ยโดนดักไว้ได้ครับต่อยมาต่อยมาต่อยคืนฮะตรงนี้ผลักออกมาครับโอ้โห นี่ฮะเตะมาบล็อกได้ครับ นี่ฮะโหเข้าไปครับผมต้อง step แบบเมื่อกี้นะฮะคือ step หลอกครับแล้วก็หวดซ้ายเข้าไปครับ หวดซ้ายไปอีกทีนึงสวยงามครับผมหมดยกที่2นะครับโอ้2 ยกมานี่แอดมินทีก็เห็นแล้วนะครับผมว่าพญาหงส์ฮะเป็นฝ่ายที่คะแนนนำนะครับนี่ครับผมทางครูดามนะครับน่าจะเป็นครูดามนะทางขวามือนะครับผมแล้วก็ครูวิรศักดิ์เล็กยิมครับครูเจ้าของยิมที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ทางครูดามนี่เป็นครูดามศรีจันทร์นะครับผมที่เมืองไทยนะครับมีหลายสาขานะครับแล้วก็ต่อยท่านต่อยมวยมาหลายกติกามากนะครับหลากหลายมากนะครับถ้าแอดมินเดาไม่ผิดนะครับผมน่าจะเป็นครูดามนะครับ ไปร่วมด้วยนะครับไปแข่งไปดูนักกีฬาของตัวเองนะครับผมทางครู หวดซ้ายอุ้ยไม่ถึงฮะน่าเสียดายครับ มีโอถีบหน้ามาครับ เตะไปยังไม่ถึงฮะโอ้กระดูครับผมถีบไปแล้วหมัดตามมาโอ้ยกรรมการ บอกว่าเมื่อกี้ล้มลงไปแล้วนะผมห้ามโจมตีต่อนะครับโอ้โห ดุดันมากนะครับผมสำหรับทางพญาหงส์ครับ โอ้นี่ในไฟแรกเนี่ยยังดูแบบว่องไวคล่องแคล่วนะครับผมแต่ว่าพอในไฟถัดไปอาจจะมีช้าลงนิดนึงฮะอาจจะไปอุ้ยเนี่ยฮะหมัดมาครับเป็นเพราะว่าไฟนี้เนี่ยใช้แรงไปเยอะแล้วนะครับผมพอไปเจอกับมิยูในไฟถัดไปก็เลยอาจจะช้าบ้างนิดนึงแต่ว่าไฟนี้เนี่ยเห็นเลยว่าโหนี่ถ้าฟิตเต็มร้อยนะครับผมแบบนี้นี่ สู้ได้เลยฮะสู้ได้ทุกคนนะครับผมในรุ่นนี้ มิโอะนี่เก่งเลยฮะ แก้แข้งซ้ายของทางพญาหงส์ไม่ได้นี่ฮะแล้วเจอขวาไปแล้วเนี่ยตามมาต่อยครับ แต่อย่างที่บอกนะครับมิโอะนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับเป็นแชมป์ชูต boxing มาหลายสมัยเลยนะครับเป็นกติกาที่ต่อยเตะได้แล้วล็อกได้ด้วยนะครับยืนล็อกได้นะครับเนี่ยฮะจับแบบนี้ไม่ได้ครับผมเนี่ยกรรมการก็จะเตือนนะครับถ้าโดนบ่อยๆจะโดนตัดคะแนนนะครับ อาจจะไม่เหมือนมวยไทยเนาะมวยไทยเราจับขาได้ออกอาวุธต่อได้นี่มาอุ้ยมาแล้วมิโอะเอาคืนบ้างครับโอ้โหเข้ามาแล้วก็พยายามจะใช้หมัดเป็นตัวเปิดทางนะครับผมแล้วก็ตามด้วยแข้งแต่เจอแข้งซ้ายดอกนี้เข้าไปเนี่ยฮะเข้าไปรับแบบนี้โอ้โห แข้งซ้ายสวยครับนี่ฮะซ้ายไปอีกทีนึงแล้วถีบไว้ครับแล้วก็หมัดตามเข้าไปนี่ฮะจังหวะนี้ต้องกอดไว้ก่อนครับถ้าปล่อยออกมาอาจจะโดนหมัดได้ครับต้องระวังนะฮะปกติจริงๆต้องพยายามล็อกเอาไว้แล้วให้กรรมการมาแยกนะฮะ โอ้อีก1 นาที 5 วินะครับผม เดินเข้าหาฮะ เจอถีบสกัดไว้ครับนี่ฮะ ดูว่าดักรอแล้วครับผมแล้วก็หมัดขวาเข้าไปครับนี่อุ้ยแข้งซ้ายสวยครับจังหวะนี้ซ้ายไปอีกทีนึงโอ้โห ได้เลยครับผมนี่ฮะซ้ายไปอีก3ทีติดเลยครับผมโอ้โหมิโอ จังหวะนี้แก้แข้งซ้ายของทางพญาหงส์ไม่ได้จริงๆครับผม จะเข้ามาวงในก็เนี่ยโดนดักซ้ายแล้วก็ต่อยขวาไปครับ กรรมการแยกออกมาก่อนฮะ รอจังหวะแล้วครับผมโอ้ตอนนี้อีก28วินะครับน่าจะชนะได้ครับผม แบบ น่าจะ 3-0 เลยครับโอ้ยดูครับผมแข้งซ้ายเต็มๆเลยฮะ โอ้ตอนที่ยังไม่ได้ดูนะครับผมก็รู้ว่าชนะแต่ว่าไม่รู้ว่าชนะแบบไหนครับแต่ว่าอุ้ยโดนหมัดขวาครับต้องระวังนี่ฮะขวาสวนขึ้นไปแล้วขวาตามไปอีกทีหนึ่งโอ้นี่ตอนนี้โล่งใจแล้วครับโอ้โหรู้เลยว่าต่อยแบบนี้ฮะถ้าเกิดว่าทางพญาหงส์ไม่หมดแรงเนี่ยยากครับที่คนอื่นๆจะมาเอาแชมป์จากทางพญาหงส์นะครับ โอ้หมดยกที่3ครับสุดยอดนะครับผมพญาหงส์อโยธยาไฟยิมนะครับเนี่ยโอ้ทางครูวีรศักดิ์เล็กก็ขึ้นมาครับเนี่ยมาดูการให้คะแนนของทางกรรมการครับนี่คนที่1ก็ให้ทางพญาหงส์นะครับเอาชนะไปได้ครับ คนที่2นะครับผมน่าจะ 3-0 นะฮะจากที่ดู3ยกมาแบบนี้2ครับผมเนี่ยฮะ 2-0 แล้วครับแล้วก็คนสุดท้ายนะครับ 3-0 นะครับผมพญาหงส์อโยธยาไฟยิมครับก็ผ่านเข้ารอบแรกอย่างสวยงามมากๆเลยนะครับเอาชนะไปได้อย่างสวยงามแล้วในรอบถัดไปครับถ้าเกิดคนอยากชมนะครับขวามือครับขึ้นไปกดลิงก์ได้ครับที่แอดมินลงเอาไว้นะฮะถ้าใน Facebook ก็ไปดูในเพจได้เลยนะครับยังไงขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามรับชมคลิปมวยไทยฮีโร่ครับและยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ถ้าเกิดส่งดาวเป็นกำลังใจรวมถึงสนับสนุนการทำเพจของมวยไทยฮีโร่ด้วยก็ขอบคุณมากๆนะครับนี่ฮะทางครูวิรศักดิ์เล็กยิมครูดามแล้วก็ทางแก้วไฟเทคครับผมไว้เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับแอดมินทีนำคลิปมาลงให้แล้วไว้เดี๋ยวเจอกันอีกครับถ้าอยากชมใครสามารถคอมเมนต์มาได้แอดมินจะพยายามไปหามาให้ครับสวัสดีครับ